ท่านผู้ชมครับขอเสียงปรบมือ นี่เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับในรุ่น U สิบ นะครับ เป็นการพบกันระหว่างบ้านตึก FC ครับจากจังหวัดสุโขทัยครับ เจอกับจอร์ดี้ซีครับจากจังหวัดแพร่ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ เราจะทวนรายชื่อกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเผื่อใครอาจจะลืมไปแล้วนะครับ รายชื่อของทั้งสองทีมครับบ้านตึก FC จากสุโขทัยครับมีผู้เล่นต่อไปนี้ครับเบอร์หนึ่งน้องโบ๊ทครับเบอร์สิบน้องฟีเบอร์ห้าเซเว่นเบอร์แปดเน็กครับเบอร์เจ็ดอีเฟนครับเบอร์เก้าน้องตังเบอร์สี่น้องอิวเบอร์สามน้องก้องเบอร์เจ็ดน้องตังเบอร์สิบสองลุกเบอร์เก้าสิบเก้าไปและเบอร์ศูนย์น้องบิ๊กครับส่วนกอรี่ซีครับมีผู้เล่นต่อไปนี้ครับเบอร์หนึ่งต้นกล้าเบอร์สี่ขนุนเบอร์ห้าตะวันเบอร์หกน้องปั๊มเบอร์เจ็ดยังโอเบอร์แปดน้องโปรดเบอร์สิบน้องโอเบกครับเบอร์สิบห้าเคาน์เตอร์เบอร์สิบหกสแน็คเบอร์สิบเก้าขุนพลยี่สิบเอ็ดส้มปล่อยครับโดยวันนี้ครับโค้ชแป๊ะนำทีมครับ เอาละครับตอนนี้ทั้งสองทีมลงสู่สนามครับเป็นธรรมเนียมนะครับเราจะเช็คเสียงเชียร์กันดีกว่าว่าทั้งสองทีมพร้อมแค่ไหนส่งเสียงดังๆนะครับใครเชียร์บ้านตึก FC ขอเสียงหน่อย ใครเชียร์กอลีซีขอเสียงหน่อย โอ้โห เอาละครับ เมื่อทั้งสองทีมพร้อม เริ่มการแข่งขันครับเริ่มครับ เอาละครับผู้ชิง U สิบครับ ครึ่งละสิบสองนาทีครับเริ่มครับ เอาละครับมาดูกันว่า แชมป์จะไปอยู่สุโขทัยหรือจะอยู่ที่แพร่ครับ ไปแล้วครับเอาตังเบอร์เก้า ตังเบอร์เก้าทำอย่างไรยิงติดครับ ออกข้าง ถือว่าโอ้โหบ้านตึกนี่ ในรอบตัดเชือกนะครับก็ อ๋อ อ่าบ้านบ้านตึกครับมาอยู่มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ เอาละครับไปต่อครับ เอายังไงติดติดครับเอายังไงหวดเข้าไปทีหนึ่งครับ ตอนนี้ครับทางฝั่งของกอรีเอซีครับ นี่ครับโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดานะครับเอาละครับบังครับส่งเอาแบบนี้ยังไงครับ โอ้โห สกัดไปทีหนึ่งครับ ถือว่าถือต้องบอกเลยนะครับว่าทีมจากสุโขทัย ทุ่มบอลมา เอาละครับทำอย่างไรครับโคกรีกันอยู่ครับ โมงครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับ ไปแล้วไปแล้วเอ้า ยังไงดีครับตังเบอร์เก้า เย่งตีเซฟเอ้าจะได้ทราบเอาครับมาเจอเย่งติดครับอีกทีนึงตีอีกโอ้โหเอาติดกลับไปมาครับ หัวเข้าไป ยังไม่ได้ครับเอ้ยแล้วก็เอาละครับโอ้ เอาจนได้ครับตังเบอร์เก้าครับโอ้ตีลังกาสักทีหนึ่งตังเบอร์เก้าจากบ้านตึกเอสซีครับออกนำไปก่อนครับหนึ่งศูนย์ โอ้โห เอาจนได้ครับบ้านตึกครับ ไปต่อครับ โอ้ถือว่ากอรี่เจอของจริงเลยครับ ตังเบอร์เก้า ออกข้าง เอาละครับได้ทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา เตะติด หัวเข้าไปครับเอาวิ่งแล้วครับน้องตังเบอร์เจ็ด ออกข้าง ทุ่มบอลครับ ไปต่อ ตอนนี้ครับ โอ้รู้สึกเกมการบุกจะอยู่กับบ้านตึกวิ่งแล้วครับเซเว่นไม่ผ่านครับเกือบไปหาหน้าเตะนาบูน หวดขึ้นมาครับ เอา ลับบอลไว้ได้ครับ โอ้ยแห้ง เตะไปเลยครับเอาแล้วจะได้หรือเปล่าลูกบอลนี่ สกัดไปก่อนครับ ทุ่มบอลมา ออกหลังครับ เป็นเตะมุมครับกอรีเอสซี เปิดไปเอาติดกันเองครับเอามือไปครับโปรดแต่ยังได้ทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมาออกข้างไปทีหนึ่ง น้องโปรดครับอ้าวเคลียร์ไปก่อนนะครับบ้านตึก เคาน์เตอร์ทุ่มบอลมา เคาน์เตอร์ครับหวดมาจังหวะนี้ เอาละครับบ้านตึกครับไปแล้วครับโอ้โหจับบอลไม่ติดครับตังเบอร์เก้า ทุ่มบอลมา หวดสกัดไปครับน้องปีน เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับเคลียร์คือหลังเอาเคลียร์ออกหลังไปเลยนะครับ เตะมุม เล่นสั้นๆ ไปต่อครับ ทำอย่างไรครับตอนนี้ โอ้เจ็บครับ ดูแล้วน่าน่าจะไหวนะครับ เปลี่ยนตัวครับเอาจากโอมลงมาครับ เตะขึ้นมาครับโมงไปทีนึง เอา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 ยังไงครับไปแล้วเจแล้วปัดเซฟไม่ได้ครับบ้านตึก ออกข้าง ขนุนทุ่มบอลมา เอาแต่บอลพลาดไปหน่อยครับเต็งอ้าวออกไปแล้วครับ ทุ่มบอลมา โมงไปทีหนึ่ง เตะเข้าไปครับ เอาจะได้หรือเปล่าครับตังเบอร์เจ็ดครับ โดนสกัดไปทีหนึ่ง ไปต่อครับ โอ้ยเข้าจังหวะนี้ครับแม่กรรมการเป่าฟาวเลยครับ เอาละครับ ฟรีคิกครับฟรีคิกมาตัวนี้โอ้ยใส่ได้เอ้าแล้วอ้าวเฮ้ยโก โอ้ยตีเสมอได้สำเร็จครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โหเอาละครับแต่เมื่อสักครู่ไม่แน่ใจครับว่า เมื่อกี้ที่เข้าไปหรือว่ามีใครสกัดพลาดเข้าประตูเองนะครับโอ้โห เอาละครับกลับมาตีเสมอได้แล้วครับฝั่งกอเอซีครับ เอาแล้วครับและเหมือนมีแรงหืนกลับมาเอาโอ้โห เตะมือไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ทุ่มบอลมา เอาเตะไปครับ โมไปทีหนึ่ง เอาเอาเอาไปแล้วเอายังโอมวิ่งแล้วทันไหมทันอยู่ สกัดออกข้างครับได้ทุ่มบอลครับกอรี่ ทุ่มบอลมา เตะ ออกหลังครับ ล้อยิงเอ้ายังไงโอ้โห หวดเข้าไปครับโมงไม่ดีหนึ่ง ออกข้างครับ ทุ่มบอลมาครับนี่เป็นคู่ที่เจ็ดของรายการนะครับ เรียกว่าใกล้เข้าสู่ครึ่งทางของวันนี้แล้วนะครับ นี่เป็นคู่ชิงในรุ่น ยู สิบ นะครับ และเดี๋ยวหลังจากนั้นนี่ ยู สิบสาม ยาวๆเลยนะครับ แย่งได้ครับ เอาเอาเอาไปอยากแม่ไปไปดึงนะครับไปดึงจังหวะนี้ครับเป็นฟาวของบ้านตึกครับ เตะยาวขึ้นมาครับ ออกหลัง โอ้โหเรียกว่า เรียกว่าสมศักดิ์ศรีเลยครับคู่ชิง ยู สิบ ครับ โอ้โห ไปแล้วครับ ยังโอมยังโอม ยังโอมเปิดไปโอ้โห ยังสกัดไม่ได้ เล่นสั้นๆครับเตะมุม หวดสกัดไปทีหนึ่งครับน้องเฟ้นนะครับ ตั้งเบอร์เจ็ด ไปต่อ ยังโอมไปไม่ถึง ออกข้างได้ทุ่มบอล ทุ่มบอลครับน้องขนุนครับ ทำอย่างไรครับหวดไปทีหนึ่งครับ เตะเคลียร์ไปก่อน ตอนนี้ครับเปลี่ยนตัวมาเรื่อยๆแล้วนะฮะ เอาโอเบกลงมาครับเบอร์สิบ อืมจังหวะนี้ครับ ก็เหมือน เตะยกเท้าสูงนะครับอันตรายครับ เอาละครับไปต่อครับ อย่างไงดีกอลี่เอาฟังบ้านตึกกอลี่ครับโอเบก เตะขึ้นมา ไม่มีอะไรครับออกข้างไปครับ หมดเวลา เวลาว่าบ้านตึกเอซีเสมอกับกอลี่ซีอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เอาละครับเริ่มครับไปต่อครับครึ่งหลังครับ ดูว่าหลังจากนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นต่อนะครับ ทุ่มบอลมาครับ เตะเข้าไปครับสกัดไปก่อนครับ จะทำอย่างไรครับตอนนี้ ตามเบอร์เก้าติดโอ้ยติดเคาน์เตอร์ครับแต่ยังไปต่อได้ครับ เอาไปต่อวิ่งหน่อยแล้วเอาแล้วแบบนี้โอ้โหสกัดไป โอ้โห ออกหลังครับ เตะมุมครับของบ้านตึกครับ เตะมุมมาโมงไปทีหนึ่งครับ ลุยต่อปั๊มบอลกันเอาไปแล้วครับขุนพล โอ้โห ฟาวครับ ปั๊มไปขวางครับ แต่ฟรีคิกครับกอรี่ เตะขึ้นมาแล้วยังไงครับได้สามชนเสาโอ้โห ยังไม่ได้ครับ โอ้โหน่าเสียดายครับกอรี่ ไปชนเสาซะงั้นครับ ออก เอาเป็นฟรีคิกครับของบ้านตึกครับ ตั้งเบอร์เก้าลงเตะไปปัดเซไม่ได้ครับโตอัน หวดสกัดไปครับ ออกครับนอกสนามเลยครับออกถนนเลย คือโรงเรียนบ้านนาปูเนี่ยติดถนนนะครับ ออกข้าง ยังคงบุกต่อนะครับบ้านตึกครับ โอ้โห นะครับ ก็ได้ฟาวครับทางฝั่งบ้านตึกครับ เอา เอ๊ะไปกอรี่ได้ฟาวนะครับ นึกว่าบ้านตึกได้ฟาวไม่ใช่อะกอรี่ได้ฟาว เตะติด ออกข้างครับ ได้ทุ่มบอลครับกอรี่ โมงครับขุนพลโอ้ยโดนขวาเอาไปได้ครับขุนพลขุนพลเปิดไปติดครับแล้วก็เคลียร์ออกไปได้ ลุยต่อครับไปแล้วครับตังเบอร์เก้ามีเพื่อนรออยู่ข้างหน้าครับ โอ้แต่แต่ว่ายังออกมาบล็อกอยู่เลยครับฝั่งของกอรี่ปั๊มบอลกัน เปิดไปอ่ะแล้วเจชนคานโอ้ยยังไม่ได้ออกวืดไปครับตังเบอร์เก้าเอ้าสวนกลับแล้วครับฝั่งของกอรี่ครับ โอ้ยยังไงครับโอ้ไปไม่ได้ โอ้โห แลกกันสนุกเลยครับคู่นี้ โอ้โหโอ้โห เอาแล้วครับตังหมายเลขเก้าครับบ้านตึกหนีต่อครับสองประตูต่อหนึ่ง โอ้โห เอาละครับไปต่อครับท่านผู้ชม เอาแล้วครับ หรือว่าแชมป์จะ ไปที่สุโขทัยครับนาพูนกับสุโขทัยนี่ใกล้กันนิดเดียวนะครับ วันนี้เราเดินทางข้ามจังหวัดครับข้ามจังหวัดเลยนะครับเพราะว่าเส้นทางที่เรามานี่ ข้ามเกี่ยวนาคูนโอ้ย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  เฮ้ยไม่ได้โกรธเรานะ ใจเย็นใจเย็นโอ้ยนะครับไม่เป็นไรมันเป็นจังหวะบอล นะครับมันเป็นจังหวะบอล เอาเอา ไปต่อครับเตะไปที่หนึ่งครับ หวดเข้าไป มันเป็นจังหวะเคลียร์บอลนะฮะอ่า มุกนิดนึงเอาละครับไปต่อครับ เอาโหยพลยิงติดครับ โอ้โหเอาเลยสิครับ กอรี่ถือว่าอย่างที่ผมบอกครับศึกหนักเลยครับวันนี้เจอสุโขทัยนะ โอ้ยเอากรรมการให้กอรี่ฟาวล์นะครับ โอ้เจ็บครับเจ็บ เอาละครับตอนนี้ ช่วงเวลาที่เหลือนี่แน่นอนแล้วครับว่า ก็ต้องแบบเต็มที่เลยนะครับ ฟรีคิกครับของจอรี่ซีครับ เตะมาจะมาเองโอ้ยชนเสาอีกแล้วโอ้โห นี่ครั้งที่สองแล้วนะครับในครึ่งหลังครับของจอรี่ซีครับที่ไปติดเสานะครับโอ้โห สกัดไปก่อนครับขุนพล ไปต่อครับ น้องโปรด ออก นี่แหละครับโปรคู่ชิงครับ ยู สิบ นะ เดี๋ยวหลังจากนี้นี่ ยู สิบสาม ยาวๆเลยนะครับ เอาละครับไปต่อเอ้าแม่เสียจังหวะนิดนึง ไปต่อครับ เอาละครับน้องปั๊มครับไปแล้วครับเอาน้องปั๊มยังไงโอ้โหแล้วเปิดไปออกหลังครับเอาละครับตักเตะเส้นประตูครับ ไปขึ้นมาครับโมงไปทีนึง โอ้โห เอาละครับยังไม่ออกครับ เตะเข้าไปครับเอาละครับสแน็คครับเปิดไปเตะ นะครับใครจะฟ้องให้บอลกรรมการไม่ว่าอะไรครับช็อตนี้ ไปต่อครับ เปิดไปเอ้ยแล้วจะซ้ำได้เปล่าอ้าว โอ้ โอ้โหเอาแล้วครับ คุณผู้ชมครับ ตีเสมอ สองประตูต่อสองครับโดยน้องสปอยหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ เอาเลยสิครับ โอ้โห บอกเลยครับว่าเป็นคู่นี้ ดูไม่ออกและบอกไม่ถูกเลยครับว่าจะจบลงอย่างไร เอาละครับกอลีบุกต่อครับเตะไปทีนึงครับ เกี่ยวไป อ้าวยังไงตะวันเตะเคลียร์ไปก่อน อ้าวยังไงเคลียร์ทิ้ง โอ้โห นี่ปอนสนุกกันตอนครึ่งหลังนี่ แบบนี้นี่ ฟาวโอ้โหเอาแล้วครับได้ฟรีคิกกึ่งเตะมุมครับ เอาละครับฟรีคิกโดยน้องปั๊มครับ เตะขึ้นมาโอ้โห ชาร์จไม่ติด หวดขึ้นมาครับ โอ้แหงแหงครับแหงครับ แหงครับ เป็นฟาวของบ้านตึกครับ โอ้โห เอาลุ้นระทึกครับลุ้นระทึกครับเตะเข้าไปครับโมงไปทีหนึ่ง เอายังไงดีครับขุนพล ขุนพลเตะไปโอ้โหแม่ น้องบามเกี่ยวบอลไม่ติดครับ เป็นทุ่มบอลครับบ้านตึก เตะสกัดไปก่อน เอาละมีการเปลี่ยนตัวครับ ปุ่มบอลครับบ้านตึก เอาละครับทำยังไงเอาเคลียร์ไปทีเดิมครับหมดเวลา เอาแล้ว เอาแล้วครับ เสมอกันสองสองจุดโทษนะครับแบบนี้ มาลุ้นกันครับช่วงลุ้นระทึกครับดวลจุดโทษครับคนแรกครับน้องบังหมายเลขหก จับประเดิมก่อน เข้าไปครับ คนต่อไปครับหมายเลขเก้าน้องตังครับบ้านตึก เอฟ ซี จากสุโขทัย โอ้ยเกินเซฟได้ครับแต่บอลไหลเข้าประตูไปครับ เอาละครับคนแรกไม่พลาดเช่นเดียวกันต่อไปน้องส้มปล่อยหมายเลขยี่สิบเอ็ด โอ้โห ช้าไปนิดหนึ่งครับพุ่งถูกทางแล้วนะครับ ต่อไปครับ น้องตังหมายเลขเจ็ด ออกหลังเอา เอาละครับ คนนี้พลาดยิงเข้าจบเลยนะครับนั่นคือน้องโปรดครับ พลาดยิงเข้าจบเลยนะครับ เรียบร้อย โอ้โห เป็นเกมที่ลุ้นกันไปมาครับและสุดท้ายครับก็แปลว่ากอเรียซีครับคว้าแชมป์ U สิบ เป็น double แชมป์เลยนะครับหลังจากสมัยละคว้าแชมป์ในบ้านครับมาครั้งนี้คว้าแชมป์ที่โรงเรียนบ้านนาปูนครับ ด้วยการเอาชนะบ้านตึก เอฟ ซีด้วยการโดนจุดโทษครับท่านผู้ชมครับขอเสียงปรบมือกับทั้งสองทีมเป็นกำลังใจครับ โอ้ถือว่าสู้ได้อย่างเต็มที่แล้วครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับ